ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างาม จังหวัดตากหรือเมืองตากในอดีตมีความเป็นมาในประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยโดยส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือการเสด็จมาชุมนุมกองทัพที่เมืองตากของพระมหากษัตริย์ถึง4พระองค์คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่มาของการขนานนามจังหวัดตากว่าแผ่นดินสี่มหาราชซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวตากเสมอมา ด้านภูมิศาสตร์จังหวัดตากตั้งอยู่ภาคเหนือตอนล่างมีพื้นที่ทั้งหมด 16,408 ตารางกิโลเมตรขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศมีอาณาเขตติดต่อกับ 9 จังหวัดได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีและกาญจนบุรีมีพรมแดนติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมายาวประมาณ 542 กิโลเมตรสภาพภูมิประเทศถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆตามแนวเทือกเขาถนนธงชัยที่กั้นกลาง การคมนาคมขนส่งเส้นทางคมนาคมสายหลักคือทางหลวงหมายเลข1ถนนพหลโยธินจากกิ่งอำเภอวังเจ้าถึงอำเภอเมืองตากระยะทางประมาณ 33 กิโลเมตรและทางหลวงสายเอเชียจากอำเภอเมืองตากถึงอำเภอเมืองสุโขทัยระยะทางประมาณ 85 กิโลเมตรนอกจากนั้นยังมีการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมสำคัญตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตกหรือ East West Economic Corridor โดยเริ่มจากเมืองท่าดานังของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าสู่ประเทศไทยและสิ้นสุดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งสามารถเชื่อมโยงไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและสามารถเชื่อมต่อไปยังประเทศอินเดียและตะวันออกกลางการคมนาคมทางอากาศมีสนามบินในพื้นที่รวม2แห่งได้แก่ท่าอากาศยานตากและท่าอากาศยานแม่สอดซึ่งมีศักยภาพในการให้บริการและอำนวยความสะดวกความปลอดภัยแก่อากาศยานผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าการปกครองและประชากรแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ 63 ตำบล 562 หมู่บ้านมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวม 69 แห่งประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่งเทศบาล 19 แห่งเทศบาลนคร 1 แห่งเทศบาลเมือง 1 แห่งเทศบาลตำบล 17 แห่งและองค์การบริหารส่วนตำบล 49 แห่งมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 631,965 คนจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 28,404 ครัวเรือนสำหรับประชากรบนพื้นที่สูงในจังหวัดตากได้แก่ชาวกะเหรี่ยง ม้ง มูเซอร์ ลีซอ เย้า และอาคารวมทั้งสิ้น 8,253 คน สภาพทางสังคมและวัฒนธรรม ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างและค้าขายตามลำดับ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธคิดเป็นร้อยละ 84 รองลงมาคือ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ซิก ฮินดู และอื่นๆตามลำดับ ด้านวัฒนธรรมประเพณีมีความหลากหลายที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ได้แก่ ประเพณีกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง และประเพณีขึ้นธาตุเดือน 9 มีแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ได้แก่ ตรอกบ้านจีน พิพิธภัณฑ์เมืองเฉลิมพระเกียรติ และวัดพระบรมธาตุเป็นต้น ด้านเศรษฐกิจ จังหวัดตากมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดหรือ GPP เท่ากับ 45,187.74 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน คิดเป็นร้อยละ 4.88 แยกเป็นภาคเกษตรร้อยละ 26.7 และนอกภาคเกษตรร้อยละ 73.3 ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดต่อหัว GPP เท่ากับ 88,680 บาท ต่อคนต่อปี เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.5 จากการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจปฐ.ประชากรมีรายได้เฉลี่ย 69,512 บาท ต่อคนต่อปี เพิ่มขึ้นร้อยละ 3.4 เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยพื้นที่อำเภอที่มีรายได้เฉลี่ยประชากรสูงสุด 3 อันดับแรกได้แก่ บ้านตาก แม่ระมาด และเมืองตากตามลำดับ อุตสาหกรรมจังหวัดตากมีโรงงานได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการจำนวน 689 โรงงาน เงินลงทุนรวม 19,849.090 ล้านบาท และมีจำนวนคนงาน 52,855 คน การประกอบอุตสาหกรรมที่สำคัญ 5 อันดับแรก ประกอบด้วย อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องแต่งกาย อุตสาหกรรมอโลหะ อุตสาหกรรมสิ่งทอ และอุตสาหกรรมขนส่งตามลำดับ การพาณิชย์การค้าชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก มีมูลค่าการค้ารวมเท่ากับ 83,806 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 22.68 มีดุลการค้าเกินดุลเท่ากับ 75,448 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 90.03 ของมูลค่าการค้ารวม ซึ่งในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา มูลค่าการค้ารวมและดุลการค้าเกินดุลมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแรงงานและการจ้างงาน มีกำลังแรงงานในพื้นที่ 260,486 คน เป็นผู้มีงานทำจำนวน 255,182 คน คิดเป็นร้อยละ 97.96 เป็นผู้ว่างงานจำนวน 3,428 คน คิดเป็นร้อยละ 1.32 ในส่วนของแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา ลาว กัมพูชา มีจำนวน 35,954 คน ทำงานในสถานประกอบการ 13,455 แห่ง ด้านทรัพยากรธรรมชาติ เนื้อที่จังหวัดตากทั้งหมด 10,814,125 ไร่ แยกออกเป็นเนื้อที่ถือครองทางการเกษตร 1,075,842 ไร่ พื้นที่นอกการเกษตร 1,951,100 1,862 ไร่ และพื้นที่ป่าไม้ 7,786,421 ไร่ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 72 ของพื้นที่ทั้งหมด แร่ธาตุสำคัญคือ ฟลูออไรต์ ซีไลต์ แบไรต์ วูฟเฟม ลิกไนต์ ดีบุก เฟลสปาร์ พวง ตะกั่ว และสังกะสี มีลุ่มน้ำหลัก 5 ลุ่มน้ำ ได้แก่ ลุ่มน้ำวัง ลุ่มน้ำปิง ลุ่มน้ำสารวิน ลุ่มน้ำแม่กลอง และลุ่มน้ำยม มีแหล่งเก็บกักน้ำรวม 8 แห่ง โดยแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญ คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสามเงา ความจุ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนั้นยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก 7 แห่ง ด้านการท่องเที่ยวและบริการ จังหวัดตากมีการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ อาทิ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงเกษตร เชิงประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมประเพณี อาทิ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เขื่อนภูมิพล น้ำตกทีลอซู ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อุทยานแห่งชาติอีกหลายแห่ง รวมทั้งประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง เป็นต้น มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตากจำนวน 2,010,148 คน สร้างรายได้กว่า 6,199 ล้านบาท วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตาก จังหวัดตากได้มีการพัฒนาจังหวัดอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสูงสุดในการส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ชาวจังหวัดตาก ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาประเทศในภาพรวม จึงกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดรวม 6 ด้านได้แก่ 1. การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และแก้ไขปัญหาความยากจน 2. การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. การพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตร 4. การส่งเสริมการท่องเที่ยวสินค้าโอท็อปและการค้าชายแดน 5. การรักษาความมั่นคงชายแดนและความสงบเรียบร้อย 6. การบริหารจัดการที่ดี พร้อมทั้งกำหนดยุทธศาสตร์และตัวชี้วัดการพัฒนาในแต่ละด้าน รวมทั้งจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนการดำเนินงานประจำปี 2559 รวมทั้งสิ้น 260,247,400 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ 14.09 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์จังหวัดตาก เมืองน่าอยู่ประตูการค้าชายแดน